สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่ใน DJ Tricky วันนี้จะมาเล่น Free Fire โหมด 4v4 เล่นในโหมด 4v4 นะทุกคนไม่ได้ stream วันนี้ยัง stream ไม่เป็นเลย แป๊บนึงนะทุกคนแป๊บนึงนะทุกคน จะตัดไปตอนที่ได้เล่นเลยละกัน อะไรก็ไม่รู้มาเยอะมากเลยเพื่อนทุกคน โอเคเดี๋ยวจะตัดไปตอน เข้าเลยนะ เข้ามาแล้วทุกคนตอนนี้ก็อยู่ในโหมด 4v4 เปิดไมค์หรือเปล่าเนี่ย โอเคไม่เปิดทุกคน วันนี้ไม่ได้มาสอนแต่มาเล่นนะทุกคน มีน้องแมวด้วยน้องน่ารักอ่ะนี่กอดน้องหน่อยเอาน้องไปแล้วเหรอ ไปหาเดี๋ยวไปหาศัตรูก่อนนะทุกคน ทุกคนโดนยิงเหรอไม่ร้องเอือกเลย มันต้องมีน่ะมันต้องมี เพื่อนทุกคนเจอศัตรู วิ่งเข้าไปก่อนนะทุกคน
First blood.
ตายแล้วทุกคนแตกหนึ่ง เรียบร้อยเพื่อนตายแตก แตกหนึ่งเพื่อนโอ้ย โอ้โหเพื่อนทุกคนตายตาย ตายครับทุกคนตายตาย ตายครับทุกคนตาย ไม่ต้องแรงเพื่อนไม่ต้องเลงไม่ต้องเลง ยิงเลยยิงเลยเพื่อนอย่าเพิ่งอัพอย่าเพิ่งอัพ ยังไงก็ตายอ่ะง่ายๆ ประมาณนั้น ทุกคนครับครั้งนี้ไม่ชนะนะ เล่นไม่ค่อยเก่งกันเลยนะ Free Fire อ่ะ บางทีก็ยิงโดนหัวบางทีก็ไม่โดนโอ้ยปวดหัว ปลุกพลังฟื้นฟูร่างกายน้องเหมียวขอกอดหน่อยเอาน้องไปไหนอ่ะ เอาน้องหาย น้องเหมียวมานี่ พี่ขอปลุกพลังหน่อย ขอปลุกพลังหน่อย ขอบคุณนะโอ้ยตาหญิงพี่ไปไหนอ่ะ วันนี้จะมารีวิวน้องหรือว่าจะมาเล่นกันแน่เนี่ยโอ้ยน้องน่ารักมากเลย แล้วพี่ถือปืนล่ะ <laughs> น้องกลายเป็นปืน ไปช่วยเพื่อนยิงก่อน เพื่อนตายแล้วหนึ่ง มีคนแตกอีกแล้วไม่เข้าใจ โห รีโหลดช้าจัง ชักจะทนไม่ไหวแล้วนะ Tricky the Clown ชักจะทนไม่ไหวแล้วนะ คลิปนี้อาจมี คำหยาบบ้าง ก็ประมาณนั้นแหละ ไม่ค่อยทำไม่ค่อยพูดหรอก คือคลิปนี้ค่อนข้างจะหัวร้อนง่ายเพราะ เล่นไม่เก่งแล้วก็หัวร้อนที่สุดหัวร้อนที่สุดที่เคยเห็นหัวร้อนมา คือต้องระวังข้างบนให้ดีอะเอาง่ายๆ เอ้ยมันมาแล้ว เพื่อนมีคนเปิดไมค์ทุกคน มันยิงโดนได้ไงอ่ะ อ๋อมันอยู่ตรงหน้าต่างตัวหนึ่ง โอ้ย มาตอนไหนวะ เกินไปเกินไป ปืนนี้จ่อไม่ค่อยได้แต่ปืนช็อตกันบอกเลยน่าจะได้ เพื่อนไม่ต้องหยิบไม่ต้องเอาอันนั้นนะไม่ต้องเอา เนี่ย ตัวเองก็ไม่ชนะแล้วก็มาเอา โอ้ยโกงปะเนี่ย เขามีท่าเขาเพราะเขาน่าจะไม่ได้ทำภารกิจแต่มันมีอีเวนต์ ตอนแรกที่จะมีอีเวนต์มังกรแล้ว มังกรทองเต่าทองแบบเบี้ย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 เต่าทอง แตกแล้วทุกคนแตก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 หนึ่งสวยไม่สวย ยิงจากไหนอ่ะ ทุกคนมองไม่เห็นอ่ะให้มันยิงจากไหนอ่ะมันโกงเหรอ เหมือนจะมีโปรแฮะ โหตายกันหมดเลยเพื่อนจ๋า อย่าทิ้งฉันไว้คนเดียว please กูขอร้องทุกคน คราวนี้รับประกันความตายใช่ โกงมาก มันยิงข้างล่างชัวร์ น่าจะใช่แล้วมันก็ไม่ให้ดูด้วยนะ โอเคได้เป็น MVP นี่คืออะไรฮะ จะตัดไปตอนอีกตาหนึ่งนะ โอเคทุกคนตัดมาอีกรอบหนึ่ง แม่ดูละครอยู่บางทีอาจจะได้ยินเสียงละครนะทุกคน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เองก็หนีเลยมาอยู่ทำไมใกล้นะ
เออน่ะแม่ บางทีอาจจะมีเสียงสัมภาษณ์กับแม่อยู่นะทุกคนไม่เป็นไรก็ฟังไปก่อน บทสนทนาระหว่างแม่กับลูก เอ้ยไม่ใช่ <laughs> เพื่อนเราว่ามันน่าจะมาอีกฝั่งนึงเพื่อนเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งชะล่าใจ มันไม่มาแสดงว่ามันต้องมาอีกฝั่งหนึ่ง เดินไปเดินมาเจอศัตรูนี่ตูไม่รู้ด้วยนะเพื่อน ชัดเจนมันอยู่ข้างบน หรืออยู่ข้างล่าง ขอโทษ ใช่มันอยู่ข้างบนโคตรอยู่ข้างบน แค่นี้ก็จบป่ะเพื่อน
เดี๋ยวนะ
โอ้ชนะ เฮ้ย เอาไม่ตาย <coughs>
ได้
ขอโทษ เอาโอ้กดซื้อไม่ติด ไม่เป็นไรทุกคน คลิปนี้อาจจะมีคำว่าทุกคนเยอะมากๆนะทุกคน คือไม่ตัดต่อไม่เป็นเนี่ยทุกคนก็เลย ประมาณนั้นสภาพคลิป แล้วก็จะประกาศด้วยว่า YouTube เราลงไม่ค่อยได้ละ
ก็เลยให้พี่ยอดจับตาดูพี่โอ๋ ส่วนฉันก็จะจับตาดูเธอ แล้วทำไมต้องจับตาดูพวกฉันสองคนด้วยล่ะ ก็พี่โอ๋มันหล่อมันดูดีขนาดเนี้ย
นี่
ไม่ดีไม่ร้ายยอดก็ไปทำอะไรพี่โอ๋ได้นี่มันน้อยๆ มันไม่ใช่ความไม่อยากจับตาที่นี่
เพื่อน
เอ๊ะพูดทำไมดังจัง
ชุบหน่อยชุบหน่อยเอาไม่ชุบอ่ะ
หมูทำไมพูดดังจัง
บทสนทนาระหว่างแม่กับลูกเหมือนเดิม เฮ้ย เดี๋ยวบอกเพื่อนก่อน บอกไปแล้ว ช่วยตัวชุบก่อนช่วยตัวก่อนช่วยตัวก่อนช่วยตัวก่อน เพื่อนไปช่วยเพื่อนคนอื่นนะ ช่วยเราก่อน จะตายแล้วเนี่ย
โอ้ลืมปิดประตู
เรียบร้อย
กว่าฉันจะเคลียร์กับพ่อแม่เด็กเสร็จฉันก็เหนื่อยแล้วอะ รู้ได้มา
โอ้ชนะ ได้ปืนใครมาเนี่ยสกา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 ยกายกายสกายสกาย จะประกาศว่าตอนนี้ Facebook มีแล้วนะทุกคน เย้ แต่สำหรับเราเราไม่เย่ เพราะเราไม่อยากมีอยู่แล้ว ทำไมเหรอ บางทีอาจจะมีเสียงละครนะทุกคนโอ้พูดไปสองรอบแล้วไม่เป็นไร ก็ฟังไปก่อน กระโดดไม่ขึ้น โอเคขึ้นละขึ้นละ ถ้า stream ก็คงไม่ได้ stream ใน YouTube ก็ประมาณนั้น เอ้ยเพื่อนโดนเพื่อนโดน โดดไปหาเพื่อนแป๊บ โอ้ยโดดไม่ติดสักที วาย มาอีกฝั่งหนึ่งแล้ว
โอ้ยพริกแม่ก็เปรี้ยวเปรี้ยวจะนั่งทานกันเลย เปรี้ยวเหรอไม่อร่อย
อ้าวชนะ
ตอนแรกอร่อยละ
<coughs> อร่อยดี
มันเหมือนพริกเปรี้ยวพริกบูด
ทุกคนเสียงแม่มารบกวนไม่เป็นไรนะ
เองก็หนีเลย
ให้คนดูเขาฟังเสียงแม่ก่อน บอกคนดูสิ <laughs> ไม่เป็นไรทุกคน แม่เขาอายแม่เขาเขินเก่ง เขินมากเขินจนไม่อยากพูดกับใครอะเอาง่ายๆทุกคน ชุดโจรนี่ได้มาจากการ เรียนรู้ของปืน
ทำไมไม่ได้ยินเสียงเพื่อน ปิดไมค์เหรอ
ปิดไมค์ปิดไมค์
ไม่ปิดทำไม
ก็หนูทำคลิปอยู่เดี๋ยวเขาได้ยินเสียง
โอ้เปรี้ยว
มันต้องมีอะไรน่าสงสัยแน่เลยอะ แตกหนึ่ง
เปรี้ยว
แตกแล้วเพื่อน ปูยา จบแล้วทุกคน ถ้าชนะก็เท่ากับจบนะทุกคน จบ บ๊ายบาย ให้ดูเพื่อนด้วยนี่ สองคนนี้เหมือนกันมาก